สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันอาทิตย์ตอนเช้าๆ วันนี้เรามาบ้านสวนกันค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูสวนทุเรียนนะคะ แป๊บเดียวรกมากเลย หญ้าขึ้นเยอะเลย เพิ่งตัดไปเมื่อไวๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูทุเรียน 2 ปีแล้วนะคะเนี่ยทุเรียน เป็นสวนผสมอะค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ต้นมะขาม แล้วก็มีสตอ มีขนุน มีมะม่วง เป็นสวนผสม ทุเรียนที่เพิ่งปลูกได้2 ปีเองค่ะ นี่ค่ะต้น บางต้นก็ต้นเล็ก ตายไปหลายต้นแล้วก็มี ทุเรียนนี้ถ้าไม่ดูแลดีๆจะตาย ต้นสตอค่ะ เริ่มออกดอก เป็นฝักแล้วก็มี 2 ปีค่ะทุเรียน บางต้นก็ต้นเล็ก บางต้นก็ต้นใหญ่ จะโตไม่เท่ากันค่ะ หญ้ารกมากเลย คนละพันธุ์กันนะคะเนี่ย อันนี้น่าจะซื้อที่พิษณุโลกนะคะ พันธุ์นี้จะเป็นแบบนี้ จะเป็นพุ่ม แต่ถ้าซื้อมาจากระยองจะเป็นแบบโน้น ซื้อมาจากระยอง แล้วก็ซื้อมาจากพิษณุโลก ใกล้ๆ ปลูกได้2 ปี เราไม่ได้ต่อท่อนะคะ เรายังไม่ได้ต่อท่อ เราใช้ฝักบัวรดน้ำเอา โอ่งมาตั้งไว้ เอาฝักบัวรดน้ำ ต้นเล็ก ต้นสตอ เดี๋ยวจะให้ดูส้มเขียวหวานนะคะ นี่ส้มเขียวหวานนะ ไม่ใช่มะนาวนะ ลูกเล็ก ลูกเล็กไปหน่อย แต่ถ้าเขาสุกแล้วก็จะลูกใหญ่กว่านี้ไม่เยอะแล้วค่ะ เหมือนมะนาวอ่ะ ลูกไม่ใหญ่ ส้มที่สวน แต่ถ้าออกแล้วออกเต็มต้นออกเยอะ มันจะเปรี้ยว แต่ระยะหลังนี่ไม่เปรี้ยวมาก เพราะว่าเราใส่ขี้วัวลงไปค่ะ มะนาว เดี๋ยวจะพาไปดูสตอนะคะ นี่ค่ะ สตอของเรา ออกฝักแล้วค่ะ ขายไปรอบนึงแล้ว อันนี้รอชุดใหม่ นี่ค่ะ สตอของเรา เดี๋ยวจะพาไปดูเงาะนะคะ เงาะมีอยู่ต้นหนึ่ง นี่ค่ะ เงาะ ปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกค่ะที่เห็นแบบว่า เป็นผลเยอะเลย เต็มต้นเลยค่ะ เงาะของเรา สตอก็เป็นเยอะ